สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็เข้ามาอยู่ในช่วงของ GTA หก นะครับ ที่มีรายงานเผยว่าข่าวลือ GTA หก อาจมี Bitcoin เข้าไปอยู่ในเกมด้วยอ่าตอนนี้นะครับก็มีนายทอมเฮนเดอร์สันหรือนักทำยูทูบเบอร์ยอดนิยมและผู้เผยความลับของเกมใหม่ๆที่เคยรู้จักกันมาจากการปล่อยข่าวลือซีรีส์เกม Battlefield นะครับได้ออกมาเผยว่า GTA หก ของ Rockstar ที่กำลังจะเปิดตัวในอนาคตจะให้รางวัลแก่ผู้เล่นด้วยสกุลเงินดิจิทัลในเกม อาจเป็น bitcoin ในเกม Rockstar เกมผู้เผยแพร่วิดีโอเกมในนิวยอร์กได้เปิดตัว GTA ห้า ที่โด่งดังอย่างมากเมื่อ แปด ปีที่แล้ว และเรายังไม่ทราบว่า GTA หก จะออกมาเมื่อใด แต่ตามข่าวลือนั้น bitcoin อาจมีบทบาทในเศรษฐกิจในเกมที่กำลังจะมีขึ้นนะครับ เฮนเดอร์สันกล่าวในทวิตว่าผมได้ยินมาเมื่อเร็วๆนี้ว่า GTA หก บางภารกิจจะให้รางวัลคุณเป็น bitcoin แทนที่จะเป็นเงินสดเมื่อทำภารกิจสำเร็จอ่าสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับ crypto เฮนเดอร์สันชี้ให้เห็นว่าการนำเอาสกุลเงินดิจิตอลที่สมมุติขึ้นมาใส่ในเกมแอคชั่นผจญภัยนี้อาจเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ crypto ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นทั่วโลกได้รู้จักมากขึ้นและอาจเสริมสร้างการปรับใช้เหรียญ crypto อีกในอนาคต ข่าวลือและข่าวหลุดของ GTA หก ถือเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจมากอย่างต่อเนื่องแม้ว่าทาง Rockstar Game จะยังไม่มีการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และล่าสุดนี้ก็ได้มีข่าวลือใหม่ออกมาว่า ภายใน GTA หก ผู้เล่นจะสามารถใช้เงิน crypto เคอเรนซีภายในเกมได้เรียกว่าข่าวลือใหม่ที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากในตอนนี้ อย่างไรก็ตามข้อมูลดังกล่าวเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับเท่านั้น และยังไม่มีการยืนยันว่าข่าวนี้มีความแม่นยำมากแค่ไหน แต่การที่ GTA หก จะอยู่ในโลกปัจจุบันก็มีความเป็นไปได้สูงพอสมควรเพราะเกมภาคก่อนๆของซีรีส์มักจะมีการหยิบเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันมาใส่ไว้ในเกมอยู่เสมอ ถึงกระนั้นในตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนว่าข่าวลือนี้มีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหน แต่ถ้าหากลองนำผลงานก่อนหน้าของนายเฮเดอร์สันนี่ที่เคยปล่อยข้อมูลที่ถูกต้องออกมาหลายครั้งก็มีความเป็นไปได้ว่าข่าวลือนี้อาจจะเป็นไปในทิศทางที่เป็นจริงอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ในวงการเกมเลยถ้านำมาเข้ามาจริง
นับเป็นเออ
แต่ก็ต้องเดากันต่อไปว่า GTA หก จะออกมาตอนไหนเห็นข่าวลือล่าสุดบอกว่าจะออกมาในช่วงปี ส สองพันยี่สิบสี่ อ่า ยังไงก็ติดตามข่าวนี้ด้วยนะครับสำหรับ จี ที เอ นะครับ GTA หก ที่จะใช้เหรียญ crypto เคอเรนซีเข้ามาภายในเกม โอ้ จะเป็นยังไง เล่นไปด้วย ได้รับเหรียญไปด้วย โอ้ ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ไปก่อนครับ